ตอนแรกก็ไม่รอด เอาก็บอกไปที่นึงแหละให้
ไม่เอาไม่พูด ขอบคุณครับ
เป็นไงคะเกมวันนี้
วันนี้ก็ เราถือว่าเราเล่นกันเต็มที่ทุกคนแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นไงก็ตามหนู มีความสุขมากที่ที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้ค่ะ
ค่ะบอกเลยกับแฟนๆนะเรานิดเดียวตกรถ
ก็แฟนๆอ่าไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ก็ถือว่า เราก็ได้ซ้อมใหญ่มาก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 เลยกับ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 ทีมชั้นนำของโลกแบบนี้นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุข ไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นเลย ก็อยาก <laughs> thank you อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่า ไม่อยากให้ทุกทุกคนรู้สึกแบบ สิ้นหวังอะ่ะ คือเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกัน ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะ พวกเราก็ จะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะทำเพื่อทีมของเราให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะพอใจ
ก็ในเซตที่หนึ่งเซตที่สองนะครับเรามาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงนักกีฬาของเราเนี่ยเล่นอย่าง เป็นสไตล์ของเราเองนะครับก็ทำให้เรื่องของการกลับคืนฟอร์มเนี่ยผมว่าดีกว่าดีกว่าวันอื่นๆนะครับแล้วก็เซตสามเนี่ยเราพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงการบาดเจ็บในเซตสี่ของชมพู่ด้วยนะครับเราจึงต้องเสียไปแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับสิริมาก็ทำได้ดีนะครับแต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซตห้านะครับในเรื่องของการทำนะครับทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับก็น่าเสียดายแต่ต้องขอชมเชยนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ครับ
ยังเหลืออีกหลายเกมนะคะถ้าชมพู่ ไม่ หนักหนามากไหมคะ
ก็จริงๆผมว่าต้องตอนนี้นะครับโดยภาพรวมก็ไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้องให้คุณหมอ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ขั้นต้นเนี่ยเราก็ ซีดีมาเองวันนี้ก็ดีนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็เราก็มีตัวที่ฝึกซ้อมที่กรุงเทพอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่านะครับเราก็คงไม่ไม่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นครับ
ค่ะโค้ชเมื่อกี้ ฟูเดติชมเชยทีมไทย ออกอากาศเลย
ก็จริงๆเขาก็บอกนะครับเขาเดินมาชมผมอยู่นะครับว่า ว่า ทำการบ้านได้ดีมากนะครับในเรื่องของการเล่นก็ต้องขอชมเชยเด็กๆจริงๆนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วก็เขาพยายามเล่นตามตามยุทธวิธีนะครับแต่ก็อาจจะมีผิดพลาดไปมั่งนะครับแต่ว่าทำได้ดีครับในวันนี้ครับ